สวัสดีค่ะ มาพบกันกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ป๊อปปี้จะพามาทำขนมปั้นขริบทอดไส้สับปะรดกวนค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะใช้สับปะรดกวนสำเร็จรูปนะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ ลงรายละเอียดราคาต้นทุนไว้ให้ดูท้ายคลิปด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากดูจนจบคลิปเลยนะคะ ค่ะ ก่อนจะไปรับชมก็ขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาเตรียมไส้สับปะรดกันก่อน เราจะปั้นเป็นก้อนเล็กๆ กลมๆ ขนาดพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก้อนใหญ่ๆ เพื่อนๆก็ปั้นก้อนใหญ่ๆเลยนะคะ ถ้าเกิดชอบแบบน่ารักคิกขุอโนเนะก็ปั้นก้อนเล็กๆนะคะ เพื่อนๆ เราจะใช้น้ำมันพืชในการทามือด้วยนะคะ เพราะว่าไส้ค่อนข้างจะแฉะนิดนึงค่ะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีเราจะใส่ถุงมือด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเพื่อนๆก็ล้างมือให้สะอาด หรือถ้าไม่ถนัดก็ล้างมือให้สะอาด จากนั้นก็ค่อยมาปั้นก็ได้ค่ะ ขนาดก็ตามคลิปเลยนะคะ ในคลิปนี้เราจะปั้นขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะ จะได้ประมาณ 210 ตัวค่ะ บวกลบก็จะได้ประมาณ 210 ถึง 220 ตัวนะคะ ถ้าเกิดตัวเล็กกว่านี้ก็จะได้อยู่ค่ะ ประมาณ 250 ตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขนาดของขนมปั้นขริบก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตเลยนะคะ ว่าจะทำตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหน ถ้าลูกค้าชอบตัวเล็กเราก็ปั้นตัวเล็กค่ะ ถ้าลูกค้าชอบตัวใหญ่เราก็ปั้นตัวใหญ่ค่ะ ไปดูส่วนผสมกันค่ะ วันนี้เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตาว่าวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปูนใส น้ำมันพืช น้ำตาลทราย เกลือนะคะ อัตราส่วนเราจะบอกไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ เราก็เตรียมชามแห้งๆนะคะสำหรับผสมแป้ง จากนั้นก็เทแป้ง เทน้ำตาล เกลือ น้ำมันพืช น้ำปูนใสลงไปค่ะ สูตรนี้เราจะใช้น้ำมันเยอะกว่าน้ำปูนใสนะคะ สูตรนี้จะทำให้เวลาทอดขนมผิวขนมจะไม่พองนะคะ ผิวจะเรียบเสมอกันค่ะ ทำให้เกิดความสวยงามน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ สูตรที่ทำในวันนี้นะคะ เหมาะกับแป้งตาว่าวนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ยี่ห้ออื่น ให้เพื่อนๆค่อยๆทยอยเติมน้ำปูนใสนะคะ ให้สังเกตดูเนื้อแป้งไม่เหลวหรือไม่หนืดเกินไป ถ้าเกิดเนื้อแป้งพอดี อัตราส่วนน้ำปูนใสยังไม่หมด เพื่อนๆก็ไม่ต้องเทให้หมดนะคะ ให้ดูที่เนื้อแป้งค่ะ เพราะว่าค่าความชื้นของแป้งแต่ละยี่ห้อไม่เท่ากันนะคะ นวดจนเนื้อแป้งเนียนได้ที่เราจะเก็บไว้ในถุงพลาสติกใสไม่ให้โดนอากาศแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราถึงไปปั้นขริบกันนะคะ ขนาดของปั้นขลิบให้เพื่อนๆแบ่งแป้งขนาดเท่าเหรียญ10นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิด ใช้แป้งน้อยเกินไปเวลาปั้นก็จะห่อไส้ไม่มิดนะคะ แต่ถ้าใหญ่เกินไปก็จะทำให้ตัวใหญ่เกิน ทำให้ไม่น่ารักค่ะ วิธีการปั้นขนมปั้นขลิบก็ตามคลิปเลยนะคะ นวดแป้งที่เป็นก้อนวงกลมให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นก็บี้บี้แบนๆ นำไส้ขนมมาใส่ตรงกลางนะคะ จากนั้นก็พับประกบกันค่ะ บีบขอบให้บางๆนะคะ จากนั้นก็ใช้นิ้วขลิบขึ้นไปตามคลิปเลยนะคะ บีบแน่นๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดบีบไม่แน่นจะทำให้ปากขนมเปิดได้นะคะ เราปั้นขนมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ประมาณ 210 ตัวค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะได้อยู่ที่ 210 ถึง 220 อย่างนี้นะคะ จากนั้นก็ตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อนนะคะ เราจะใช้น้ำมันปาล์มในการทอดนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดไฟแรงเกินไปขนมจะไหม้ก่อนสุกได้นะคะ ถ้าเกิดไฟอ่อนจะทำให้ขนมอมน้ำมันค่ะ ทดสอบโดยการหย่อนลงไป 1 ตัวก่อนนะคะ ถ้าเกิดฟองฟูขึ้นแล้วก็แสดงว่าใช้ได้นะคะ ระหว่างที่เราหย่อนขนมลงไปให้เราเบาแก๊สก่อนนะคะ เมื่อขนมหย่อนลงไปหมดแล้วเราก็เร่งไฟเป็นไฟกลาง จากนั้นก็ทอดไปจนกว่าขนมจะสุก ระหว่างที่เราทอดนะคะ เราก็ขยันคนด้วยนะคะ สีจะได้สม่ำเสมอค่ะเพื่อนๆ ถึงเวลาตักขึ้นนะคะ ให้เราเร่งแก๊สนะคะ เป็นไฟแรง นับ 1 ถึง 10 ในใจนะคะ เราถึงตักขึ้นค่ะ ขนมจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะเพื่อนๆ สีก็จะออกมาสีน้ำตาลอ่อนสวยงามเลยนะคะ จากนั้นเราจะพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ เราถึงจะบรรจุใส่ถุงนะคะ วันนี้เราจะทำถุงละ 20 บาทนะคะ เราจะใช้ถุงสีทอง หาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้ถุงจีบธรรมดา สามารถปรับลดราคาแต่ละพื้นที่ได้เลย สำหรับวันนี้เราจะขายถุงละ 20 บาทนะคะ 10 ตัว เดี๋ยวจะขึ้นราคารายละเอียดคร่าวๆให้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ คลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ขอฝากกำลังใจกดไลค์กดแชร์ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวสวัสดีค่ะ